หนูนั่งอยู่หน้าร้านแล้วทีนี้ก็มีวัยรุ่นมามีกระบะแล้วก็ กลุ่มวัยรุ่นมอไซค์ก็ขี่ที่ รถกระบะมาแล้วทีนี้มันก็ควักปืนออกมา แล้วรถกระบะเขาก็ เปิดมีเพื่อนออกมาค่ะออกมาแล้วเขาก็มายิงกันและทีนี้กระบะเขาก็ชะลอรถเพื่อรับเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนขึ้นรถกระบะ แล้วเขา กระบะก็ถอยหลังมาชน พวกวัยรุ่นมอไซค์อะค่ะที่ยิงและทีนี้ก็ทับรถมอไซค์คันหนึ่งแล้วเขาก็พุ่งไปข้างหน้าข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นน้องได้ดูไหมว่าคนเจ็บมีคนเจ็บยังไงบ้าง
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะหนูก็เลยเข้ามาในร้านเพราะว่าเจ้าของร้านบอกให้เข้ามาเดี๋ยวจะโดนลูกหลง ออกมาอีกทีก็ไม่มีใครแล้วเหลือ
อืม
มอไซค์อยู่คันเดียว
อืม เราเจอบ่อยไหมครับเคสอย่างนี้ วัยรุ่นยิงกันแถวนี้บ่อยไหมยังไงบ้าง
หนูก็ไม่ใช่คนจังหวัดยะลานะคะหนูเพิ่งมาอยู่ยะลาได้1 ปีเพิ่งมาเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรกก็ทำให้ตกใจก็เลยรู้สึกกลัวไปเลย
อืม อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อืม อืม
ไม่รู้